จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะ หลังหวยออกแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านที่ถูกรางวัลในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะคะ ทางเราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ท่านผู้ชมถูกรางวัลนะคะ แล้วสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะ ก็เดินดีเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรของเราแล้ว ทางเราขอเอาสูตรคำนวณที่เข้านะคะ มาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้นะคะท่านผู้ชม เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณสูตรนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งกับรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันแรกนี้นะคะ เป็นวันที่ สิบเจ็ด นะคะ หลังหวยออกแล้ว ทางเราขอแนะนำสูตรคำนวณต่อสำหรับคลิปนี้ขอแนะนำการคำนวณหลักสิบบนนะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้หลักสิบบนระยะสุดท้ายนะคะ ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นนะคะ เลขหนึ่ง เลขสอง และเลขแปดนะคะ ผลออกรางวัลที่หนึ่ง สามตัวบนนะคะ แปดหนึ่งหนึ่ง นะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนี้หลักสิบบนนะคะ เข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งในการคำนวณนะคะ เข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชม ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะคะ สามตัวบนออก แปดหนึ่งหนึ่ง นะคะ เข้าตัวเลขเด่นของเราที่คำนวณได้นะคะ เลขหนึ่งนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะ คืองวดวันที่ หนึ่ง กันยายนนะคะ สูตรคำนวณของเรานี้นะคะ หลักสิบบนก็ขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อ แล้วก็ขอชี้แจงการ ออกสลากในงวดนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมสำหรับรางวัลที่หนึ่งนะคะ รางวัลที่หนึ่งออก เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง นะคะ เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ ออกแปดแปด รางวัลเลขท้ายสองตัวออกแปดแปดสำหรับรางวัลเลขหน้าสามตัวนะคะ ออกเจ็ดหนึ่งสอง หกหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสอง หกหนึ่งสี่ แล้วสำหรับรางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะ ออกสามหกสี่ เจ็ดสามสาม สามหกสี่ เจ็ดสามสาม นะคะนี่คือผลรางวัลในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมที่ออกในเมื่อวานนี้นะคะ ตอนนี้เรามารับชมการคำนวณสูตรของเราต่อนะคะ ที่เป็นแนวทางนะคะ ในงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน พศ หกสาม นะคะ ทางเราขอแนะนำสูตรคำนวณนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อ สำหรับการคำนวณนะคะท่านผู้ชม เอาหลักแสนนะคะ บวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยครั้งที่สองนะคะ บวกสอง บวกหนึ่ง บวกหกนะคะ แล้วก็ขอชี้แจงท่านผู้ชมให้ รับทราบว่าสำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังนะคะขอให้มีสติก่อนจะนำสูตรไปใช้จ้ะ เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักแสนนะคะเลขเก้า เก้าบวกแปด สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่นะคะสิบเจ็ดบวกสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะ สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ สี่บวกหกนะคะได้สิบได้เลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออกเรามาลุ้นกันต่อนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะท่านผู้ชมพศ หกสาม จ้ะสำหรับ วันนี้นะคะการคำนวณสูตรของเรานะคะเป็นวันแรกนะคะหลักสิบบนของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะเลขสามเลขสี่และเลขศูนย์นะคะเลขสามเลขสี่และเลขศูนย์นะคะสำหรับตำแหน่งของหลักสิบบนในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะท่านผู้ชมยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอชี้แจงท่านผู้ชมได้รับทราบว่าสำหรับชุดสองตัวบนของเรานะคะก็เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชม สองตัวบนนะคะออกหนึ่งหนึ่งนะคะเข้าตรงเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปต่อมานะคะทางเราก็ขอเอา สูตรคำนวณชุดสองตัวบนนี้มาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะท่านผู้ชม จากคำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ